สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสบส.คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hstv.tv และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันพิพิชารุ่งเรืองนะคะ เริ่มต้นข่าวแรกกันที่ข่าวของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพห่วงไฟไหม้บ้านพักคนชรา จับมือกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ ย้ำสถานประกอบการเข้มมาตรฐานความปลอดภัย 7 ข้อ ป้องกันเพลิงไหม้ ลดความสูญเสีย นายแพทย์สุราวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หรือว่ากรมสบส.เปิดเผยว่ากรมสบส.มีภารกิจในการกำกับดูแลการประกอบกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าบ้านพักคนชราให้มีคุณภาพมาตรฐานตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ พ.ศ. 2559 โดยสถานประกอบการต้องผ่านการประเมินมาตรฐานครบทั้ง 3 ด้านคือ มาตรฐานด้านสถานที่ความปลอดภัยและการให้บริการจึงจะได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้รับใบอนุญาตแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมสบส.ได้มีการกระจายทีมลงเฝ้าระวังทั่วประเทศเพื่อให้สถานประกอบการคงไว้ซึ่งคุณภาพมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด เป็นการคุ้มครองผู้สูงอายุให้ได้รับบริการที่มีคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยที่ดี สร้างความเชื่อมั่นให้กับญาติ ปัจจุบันมีกิจการการดูแลผู้สูงอายุที่ได้รับอนุญาตแล้วทั่วประเทศ 724 แห่งค่ะ ด้านทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณรองอธิบดีกรมสบส.กล่าวว่าผู้รับบริการในกิจการการดูแลผู้สูงอายุส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและบางรายมีภาวะพึ่งพิงซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางเรื่องมาตรฐานจึงย่อหย่อนไม่ได้โดยเด็ดขาด โดยเฉพาะมาตรฐานด้านความปลอดภัยซึ่งโดยทั่วไปในสถานประกอบการจะต้องมีอุปกรณ์และคู่มือการปฐมพยาบาลที่พร้อมใช้งานมีระบบป้องกันและควบคุมการติดเชื้อมีการอบรมช่วยฟื้นคืนชีพหากเป็นสถานประกอบการลักษณะที่จัดให้มีการพำนักอาศัยหรือว่ามีการพักค้างคืนจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยฟื้นคืนชีพมีการติดสัญญาณเรียกฉุกเฉินหรือว่ามีสัญญาณเตือนภัยแล้วก็มีเครื่องกระตุกหัวใจด้วยค่ะ ที่สำคัญช่วงฤดูร้อนมักจะมีสภาพอากาศแห้งแล้งอุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงถึง 40-43 องศาเซลเซียสค่ะทำให้มีอากาศร้อนจัดเป็นช่วงที่มีสถิติการเกิดเพลิงไหม้สูงสถานประกอบการทุกแห่งต้องเข้มเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยด้านอัคคีภัยเพื่อป้องกันและลดความสูญเสียประกอบด้วย 1. มีการติดตั้งเครื่องดับเพลิงไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นชัดเจนอย่างน้อย 1 เครื่องต่อ 1 ชั้นมีระบบสัญญาณเตือนเหตุเพลิงไหม้มีระบบไฟฟ้าแสงสว่างสำรองตามช่องทางเดินและเส้นทางหนีไฟ มีป้ายหรือว่าข้อความเตือนในบริเวณที่มีความเสี่ยง มีการฝึกอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้นปีละ1ครั้ง มีการฝึกซ้อมป้องกันและระงับอัคคีภัย และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าจะต้องมีสภาพสมบูรณ์ไม่ชำรุด และก็ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยด้วยค่ะ ทั้งนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร กรมสบส.ได้รับความร่วมมือจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร ในการตรวจและก็ให้คำแนะนำความปลอดภัยด้านอัคคีภัย แก่สถานประกอบการการดูแลผู้สูงอายุที่ได้รับอนุญาตจากกรมสบส.ซึ่งปัจจุบันมีจำนวน 265 แห่งค่ะ ข่าวต่อไปกระทรวงสาธารณสุขเตือนประชาชนระวังป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่และโควิด -19 ในช่วงฤดูฝน แนะกลุ่มเสี่ยงเข้ารับวัคซีนปีละ1ครั้ง กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคม กระทรวงสาธารณสุขจึงขอให้ประชาชนป้องกันตนเองไม่ให้ป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ โดยการล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงสถานที่ผู้คนแออัด หรือว่าให้สวมหน้ากากอนามัยหากจำเป็นต้องเข้าไปนะคะเนื่องจากระยะนี้ใกล้เข้าสู่ฤดูกาลการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่แล้ว นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่สถานศึกษาเปิดภาคเรียน หากไม่มีการป้องกันที่ดีอาจมีการแพร่ระบาดของโรคได้ง่ายในกลุ่มเด็กนักเรียนและเด็กเล็กค่ะ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่จึงยังเป็นสิ่งที่จำเป็นในกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะประชากร 7 กลุ่มได้แก่ กลุ่มหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีทุกคน กลุ่มผู้มีโรคเรื้อรังได้แก่ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและเบาหวาน ผู้ที่อายุ 65 ปีขึ้นไป ผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมไปถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ ผู้ที่เป็นโรคอ้วน ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้มีความเสี่ยงที่จะป่วยหนักจากโรคโควิด -19 ด้วยเช่นกันค่ะ การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันต่อทั้งสองโรคควบคู่กันจึงเป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญที่จะช่วยปกป้องกลุ่มเสี่ยงและคนรอบข้างได้ และปีนี้เริ่มการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันทั้งสองโรคพร้อมกันภายในวันเดียวกันค่ะ โดยฉีดที่ต้นแขนทั้งสองข้าง ทั้งนี้นะคะสามารถรับวัคซีนได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านค่ะ นอกจากนี้นะคะจากการเฝ้าระวังเหตุการณ์การระบาดโรคไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อน 15 เหตุการณ์และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากที่สุดในโรงเรียนรองลงมาเป็นเรือนจำวัดและค่ายทหารจึงขอให้ผู้รับผิดชอบสถานที่เหล่านี้เข้มงวดมาตรการป้องกันโรคได้แก่สวมหน้ากากเมื่อมีอาการป่วยเพื่อลดการแพร่เชื้อล้างมือบ่อยๆเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีผู้คนแออัดหรือว่าสวมหน้ากากแล้วก็เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงป่วยรุนแรง หากว่ามีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ เช่น มีไข้สูง มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัว ให้รีบพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาโดยเร็วค่ะ ทั้งหมดก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงสาธารณสุข แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการสบส.คุ้ยข่าวได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hstv.tv และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเพชรพิชารุ่งเรืองพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ